สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เย็นเย็นวันนี้ คุณตากลับไปเลาะตลาดเนาะตอนเช้าๆตอนเช้าๆตลาดนั่น ไปเจอต้นไม้ต้นนี้เข้าปะมันสะดุดตา แม่นหยังคุณตาสองสองสองตายายเพิ่นมาขายต้นไม้เนาะ บ่จักตากะบ่จักเพิ่นว่ามันงามก็เลยซื้อมาขายเพิ่นว่า <laughs> เออมันก็งามแม่นความลาวอยู่ดอก บ่แม่นฤาษีผสมบ่บ่บ่แม่นเทียนฝรั่งบ่บ่แม่นลาวว่ะเออแต่คล้ายๆ ตระกูลพวกเทียนฝรั่งหรือว่าฤาษีผสมอืม คุณตาวิถีไทยก็ได้มาสองต้นเนาะต้นหนึ่งก็ซ้ำเดียวเลยประมาณนี้แหละก็เลยแยกออกแล้วนี่แยกออกหนึ่งสองสามได้สามกระถางกระถางละสองต้นคือคือเฮาก็คิดซะว่าน่าจะเป็นลักษณะตัดกิ่งแล้วก็มาปักชำเนาะน่าจะขึ้นเออถ้าบ่ขึ้นก็ถือว่า ลุบไปนะ <laughs> เออเอามาปักชำต้นละสองสอง สองกิ่งเสียบชิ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 บนะอันนี้ตัดแล้วนี่ตัดแล้วมาตัวนี้รีวิวก่อนนะรีวิวก่อนค้นหาอยู่ประมาณสัก เกือบสามสิบนาที จังสิฮู้ว่านี่คือต้นอะไรเนาะ search เบิ่งใน Google เอาไอ้รูปถ่ายรูปซึบแล้วก็ search เบิ่ง มันสิมีเป็นภาษาอังกฤษขึ้นได้โอ้ เร lady pink ไม้ด่างสีชมพูว่าซั่นเอออ่าบัดนี้ก็เลยมาพิมพ์ใส่เป็นภาษาไทย เข้าไปใหม่อีกบัดนี้ชัดเจนเลยบัดนี้ Lady Pink สีชมพูเป็นต้นไม้ด่างสวยงาม ราคากับบ่แม่นธรรมดาได้ร้อยขึ้นผู้นะเออกระถางน้อยๆต้นร้อยขึ้นเออราคานี่บ่แม่นว่าสาวสามสิบอืม เป็นร้อยแสดงว่ามีราคามีคุณค่ามีราคา Lady Pink สวยสดงดงาม คุณตาวิถีไทยว่านะอ่าแล้วก็เป็นไม้ที่แปลกๆน่าจะเป็นต้นไม้ภาษาอังกฤษ แบบ Lady เห็นบอก Lady แปลว่าสุภาพสตรีหรือผู้หญิง ด่างสีชมพูเห็นบ่นี่เข้าไปซูมเข้าไปใกล้ๆเบิ่งเนาะท่านผู้ชมแม่นไผก็เห็นก็สิสะดุดตาต้นไม้คุณตาเพิ่นนี่อ่าก็เลยซื้อมาเท่าใดต้นนี้เพิ่นว่าเอาไปโลดเพิ่นว่า <laughs> ต้นละห้าสิบบาทเพิ่นว่าคุณตาอืมตาก็ซื้อมาประมาณนี้แหละเพิ่นว่าเออเอาเอาเอาแบ่งแบ่งแบ่งเมื่อแบ่งเมื่อปลูกเนาะตาเนาะก็เลยซื้อน้ำเพิ่นสองต้นนะเพิ่นก็คือสิไปซื้อใหม่นั่นแหละอาจเพิ่นอาจสิซื้อมาอยู่ประมาณสักต้นละสี่สิบหรือสามสิบหรือซาวก็แล้วแต่ละแต่เพิ่นมาขายให้ต่อนะขายต่ออืม นอกจากจะเป็นไม้มงคลแล้วชื่อ Lady Pink เห็นบ่สีชมพู ยังเป็นต้นไม้ด่างประดับสวยงาม ปลูกไว้ที่ไหนก็จะสะดุดตาสวยสะดุดตาที่นั่นนะ Lady Pink สีชมพูนี่อืมนี่นี่คุณตาเก็บ นอกจากจะเป็นไม้ด่างสวยงามแล้วยังเป็นต้นไม้ฟอกอากาศนะเป็นต้นไม้ฟอกอากาศด้วย คุณสมบัติของต้นไม้ใบหญ้าแต่ละชนิดก็เป็นต้นไม้ฟอกอากาศอยู่แล้วนะ และยังเป็นต้นไม้แห่งการเรียนรู้คุณครูเอามาให้นักเรียนได้ฝึกได้ระบายสีได้วาดได้เขียนให้นิสิตนักศึกษาได้ศึกษาค้นคว้า Lady Pink สีชมพู เป็นต้นไม้พื้นถิ่นของจังหวัดประเทศใดเนาะชื่อภาษาอังกฤษเด้อืมเป็นหยังจังมีที่มาที่ไปของคำว่า Lady สีชมพูไม้ด่างสีชมพู สืบค้นมาเนาะ และยังเป็นต้นไม้เศรษฐกิจ เห็นบอกเวลาเขาพิมพ์คำว่า พิมพ์คำว่า Lady สีชมพูเข้าไปนี่สิมีราคาติดข้างล่างสองร้อยบ้างสามร้อยบ้างร้อยห้าสิบบ้างแล้วแต่กระถาง ความใหญ่ความโตของกระถางเนาะความสวยงามของต้นไม้ด้วยความสมบูรณ์ของต้นไม้นะ แสดงว่าเป็นต้นไม้ที่มีคุณค่ามีราคาและเป็นต้นไม้แห่งการขอบคุณ หลายคนซื้อต้นไม้งามๆไปฝากเจ้านายไปฝากหัวหน้างานนะวันนี้ผมไปเดินตลาดมาได้เรดี้ สีชมพูไม้ด่างสีชมพูมาฝากท่านครับนี่ นี่นี่นี่ ผมเห็นท่านชอบต้นไม้ด่างผมก็เลยซื้อมาให้ท่าน โอ้ขอบใจมากๆผมว่าเออปฏิโททิโท อืมเอาละสำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทยอยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีมือหุ่งมือหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้แหวนมณีโชติเดินทางไปไสมาไสใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาลปกป้องคุ้มครองท่านและก็ญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า และกสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้ายสำหรับพระเอกของเรื่องเอานางเอกแม่เนาะนางเอกเด้เลดี้เด้ นางเอกของเรื่องในบ่ายวันนี้เย็นวันนี้ก็คือ เรดี้สีชมพูไม้ด่างสวยงามไม้มงคล ไม้ฟอกอากาศไม้เศรษฐกิจไม้แห่งการเรียนรู้และไม้แห่งการขอบคุณครับ ท่านผู้ชม